Rebirth รอบที่สามนะครับนี่คือของที่จะได้มานะครับ ไป โอเค และนี่คือของที่ผมรอคอยนะคือการ จัดเซตทีมสัตว์เลี้ยงได้นะครับ และก็ จัดเซตหนังสือบัฟนะครับ โอ้โห ผมคือแบบ ปลาบปลื้ม เออปลาบปลื้มนะครับ โซนสุดท้ายกันแบบรวดเร็วนะครับ อุ้ยอุ้ย ไอตัวนี้มันกัดนะครับเมื่อกี้โอ้โหโคตรจะดุเลย เฮ้ยอะไรวะน่ะ อะไรนี่ เอามันแตกแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ไอ้กุญแจเมื่อกี้เนี่ย มันคือประตูนี้ปะ ไม่ใช่นะครับ Secret Key มีอยู่สามรูปภาพนะครับ ก็แสดงว่ามีอยู่สามประตูนะ นี่นี่นี่ ประตูที่หนึ่งนะครับนี่ชัดเลยนะครับกุญแจสีม่วงนะ นี่ สองดอกกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับเปิดเลยปะ อ่ะ เปิดเลย ว้าว Crazy Deal อย่างนั้นเด้อเฮ้ยฟรี อย่าบอกนะ ว่าโอ้โห เลือกได้อันเดียวนะครับ หนึ่งดอก ใช้ได้หนึ่งครั้งนะ เมื่อกี้มีรองเท้าบูทกับ ก้อนอุนจินะครับ ก้อนอุนจิเนี่ยราคา สองพันสามร้อย เพชรนะครับ แล้วกุญแจหนึ่งดอกเนี่ยสี่แสนนะครับ ประตูที่สองเนี่ย เป็นบ้านปะ บ้านไม้นะครับ นี่ บ้านไม้เพียบเลย ไม่มีนะอันนี้ อันนี้ก็บ้านไม้นะครับนี่นี่เจอเจอเจอ อ่ะเข้าไปเลย มันต้องเลือกอย่างนั้นเด้อเอ่อ ขวาร้ายซ้ายดีแต่ผมจะเลือกอันกลางนะครับ โอ้โหอุนจี <laughs> โอ้โหโอ้โห คุณดูดิ ซ้ายขวาน้ำยาบูทนะครับ แล้ววันกลางเนี่ยอุนจิ โอ้โห และก็ประตูสุดท้ายนะครับ เป็นปูนปะ เออเป็นปูนเลยนะครับ นี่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 เจอนะครับ อ้าว Coming soon อ้าวแล้วมันก็อันนี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ยโค้งๆเป็นปูนนะครับ เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อนู่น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  โอ้โหเหมือนกันเด้นะครับ ต่างกันแค่สีนะ แต่ไม่มีกุญแจดิ เออไปซื้อแป๊บนะครับ มันมีคิ้วนะครับ ขอลองสักหน่อย อื้อหือ เออว่ะ อันที่จริงเนี่ย ซื้อเฉพาะ เศษด้านหน้าก็ได้นะ แต่มาเพิ่มอีกสามดอกนะครับ เนี่ยสามดอกเนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนนะ โอ้โหคือแพงมากเลยอะ ไป เฮ้ย วงล้อกุญแจอย่างนั้นเด้อ คิดว่านะน่าจะ ได้ท้ายกุญแจมานะครับอันนี้อ่ะสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ <laughs> ก็ยังดี นะครับได้เต็มดอกมานะ บ้านต้นไม้เนี่ยน่าจะ ได้ลุ้นนะเออโคตรมันอะนะครับ แต่รอบนี้เนี่ย ขอของดีๆแล้วกันนะครับ โอเคนะครับโอเค อ่ะอันนี้คุ้มสุดนะเออนะครับน้ำยาบูท ขวาร้ายซ้ายดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมจะขอเลือก อันกลางเหมือนเดิม เออ ราคาเท่าไหร่เอ่ย โหสามขวดเลยเออหนึ่งแสนนะครับโอ้โหนี้ชามันใหม่นะครับ โอ้โหก็ยังดีอยู่นะครับ ก็ไม่เกลือนะ <laughs> เออนะครับ นี่อันนี้นะครับเมื่อกี้หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันนะครับ แต่ถ้าไปซื้อมาเปิดเนี่ยมันก็ไม่น่าจะคุ้มปะ ดอกละประมาณสี่แสนห้าแสนอะนะครับเออไม่คุ้มเลยอะ สิ่งที่ได้จากการ rebirth เนี่ย เซตทีมสัตว์เลี้ยงและก็เซตทีมหนังสือ buff นะครับ เออนี่หนังสติ๊กนะครับ ที่ได้จากการ rebirth นะ <laughs> เออและก็ index นะครับ ปลดล็อกร้านค้าด้วยนะครับ ถ้างั้นคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ การ rebirth รอบที่สามนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละบาย